เห็นหน้าใสๆแล้วเดินผ่านไปไวๆเธอเป็นใครอยากเข้าไปทัก ดูเหมือนคล้ายๆอย่างกับคนรู้จักเข้าไป
ไอ้อ้วนโทรศัพท์คันบ่
เอาไม่เอาละคันคัน
คัน
คันหัว
เอาเราไม่ได้เอาน้ำมาด้วย
เอาไหมเดี๋ยวไปเอา
อ่ะถือ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวไปเอาเองต้องหากระเป๋ามาใส่
แต่แก้วใช่อะไรอ่ะ
ไทยผังนี่ลูกแผนที่ คนตัวน้อย คนตัวน้อยกลางร่มด้วย เดี๋ยวย่าถ่ายตรงนี้ก่อนนะเดี๋ยวหนูเดินมาย่าจะได้ถ่าย
เดี๋ยวไปให้แล้ว
ถ่ายภาพนิ่งยัง
คนเก่ง
ย่าจับไว้ติดลูก
จับไว้ลูกให้เขาแง้มๆลูกเขาจะกินน่ะ
นอกอย่างอื่นกินกันไหม
อ๋อ โอ้ กวางน้อยนี่เหมือนขวัญข้าวเลย
เอ๊ะ น่ารักเลย
นี่ไงน่ารักลูก
มันจะกัดไหม
จ๊ะเอ๋
เดี๋ยวมาหาพ่อแล้ว แล้วมาให้นะยื่นให้มันแล้วลูก
อันนี้เลยยื่นให้เลยลูก
นี่ไง เห็นไหมมันกินถือไว้ถือไว้มันกิน
อ้าว
กวางใหญ่
กวางใหญ่
เอาหางมันลูกเอา แหย่ไปช่องนี้เอาจับ
มาละตัวเล็กนี่ลูกตัวเล็กนี่
ไปดูดิ
ตัวเล็กเหมือนกันเลยเหมือนขวัญข้าวใช่ไหมนี่ขวัญข้าวดูนี่
ไปมันลูกไปมันไปนี่
เดี๋ยวให้ไม่แปะ ดีใจไหมลูก
ไม่ได้
เดี๋ยวย่าไปขโมย
เออดีใจ
เดี๋ยวย่าไปขโมยมา
ชอบไหมชอบไหม ไปขอย่าขอย่า
อ่ะ นี่ขวัญข้าวดูดิ เงียบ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  เดี๋ยวรอสักครู่ก่อนลูก
เรียกแล้วเรียกขวัญข้าวเรียก
มานี่มานี่เร็วเรียกขวัญข้าวเรียกนี่มานี่มานี่มานี่
มานี่
มันนี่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 นี่
มาเร็วเร็ว ยังไงลูก
ถือลูก
เดี๋ยวจิ้มจมูก อันนี้อะไรลูก
แสดงว่าเขาคงไม่ได้กว้างมากหรอกว่า
วาง
เขาคงมีควบคุมเขตให้ดูนิดหน่อย
นี่ไงตรงนี้ไงตรงลงไปนู่น
นู่นโอ้ยนู่นน่ะข้างในก็มี
ก็กว้างอยู่ ก็ดีแบบเป็นสวนสัตว์อะก็ดีอะ
ไปเดินไปต่อ
เต็มเลยนู่นก็มี
ทางอื่น เดี๋ยวดูไม่ครบเขาปิด4 โมงเลย
ไป ไปลูกมา
เหรอ
อืม
อ๋อเวลาราชการไง
อืม เรามาสายไงล่ามเพิ่งตื่นนะ
ก็ดู เวลาเปิดปิดเวลาราชการนะคะ8 โมงถึง4 โมงเย็น
ข้ามเลยลูก เอาลงกันก็ได้
อย่าหลากัด หลาเลย
ตื่นเต้นใหญ่เลยค่ะ สถานีเพาะเลี้ยงสัตว์ป่าห้วยทรายประวัติความเป็นมา สถานีเพาะเลี้ยงสัตว์ป่าห้วยทรายแห่งนี้ เป็นส่วนหนึ่งของศูนย์ศึกษาการพัฒนาห้วยทรายอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 โปรดเกล้าให้จัดตั้งขึ้นมาเพื่อพัฒนาพื้นที่บริเวณดังกล่าวที่มีอยู่ประมาณ 15,880 ไร่ ให้เป็นศูนย์ศึกษาพัฒนาทางด้านเกษตรกรรม โดยเน้นการปลูกป่าเพื่อฟื้นฟูสภาพป่าให้คืนสู่ความอุดมสมบูรณ์เช่นเดิม จากนั้นได้ทรงมีพระราชดำริในการขยายพันธุ์เนื้อทรายซึ่งเป็นสัตว์ประจำถิ่น ที่สามารถนำมาปล่อยให้ใช้ชีวิต กลับคืนสู่ป่าดังเดิม จึงเป็นที่มาของการจัดตั้งสถานีเพาะเลี้ยงสัตว์ป่าห้วยทราย โดยเริ่มดำเนินการมาตั้งแต่ปีพ.ศ. 2531 สถานีเพาะเลี้ยงสัตว์ป่าห้วยทรายมีพื้นที่ราวๆ300 ไร่ เต็มไปด้วยพันไม้ต่างๆที่นำมาปลูกเพิ่มเติม อีกทั้งบางส่วนเป็นพันไม้ที่ฟื้นตัว นอกจากนี้ ยังมีนกนานาชนิดและสัตว์ป่าอื่นๆอีกมากมายนะคะ นี่มีนกมีไก่ ตรงนี้ในกรงนี้ก็จะเป็นนกต่างๆนะคะ นี่คือพ่อพันธุ์และแม่พันธุ์ของเนื้อทรายนะคะ เนื้อทรายเป็นกวางขนาดกลางนะคะขนมีสีน้ำตาล ด้านล่างลำตัวมีสีจางกว่านะ มีเขาเฉพาะตัวผู้ข้างละ3กิ่งนะคะ ผลัดเขาทุกปีในตามีสีน้ำตาหล่อเลี้ยงตลอดเวลาเป็นกวางที่สวยงามนะคะ มักพบในอินเดียเนปาลพม่าศรีลังกาไทยลาวเวียดนามกัมพูชานะคะ ส่วนอาหารของเขาก็ได้แก่หญ้าใบไม้ผลไม้ ยอดอ่อนของพืช มักหากิน เป็นฝูงตามป่าโปร่ง ทุ่งหญ้าที่ราบลุ่มริมน้ำ จะหากินตอนเย็นถึงเช้าตรู่นะคะ เป็นสัตว์ที่ระวังภัย ตื่นตัวตลอดเวลา ผสมพันธุ์เดือนพฤศจิกายนถึงมกราคม และตั้งท้องนาน8 เดือนเหมือนคนเลยเนาะ ออกลูกครั้งละ1ตัวนะคะ เป็นสัตว์ป่าคุ้มครองตามพระราชบัญญัติสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่าปีพ.ศ. 2535 สวยมีลายจุดข้างๆด้วยจ้าเอตัวนี้เดินมาใกล้มากๆเลย วิ น่ารักอ่ะ จ้าเอ จ้าเอ จุ๊บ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  นี่คือตัวผู้ค่ะ ตัวที่ไม่มีเขาคือตัวเมียนี่ไง ตัวผู้มีเขาที่สวยงาม
โทษนะครับเธอชื่ออะไรเธอทำไมน่ารักขนาดนี้ บังเอิญว่าผมชอบคุณนะสิเธอคนดีมีแฟนหรือยัง ถ้าเธอ เป็นนางฟ้า เราก็เป็นเทวดาใช่ไหม จะพาเธอบินไป ในใจเลย อยากจะขอให้มาเป็นคู่กัน อยู่ด้วยกันมีกันแค่เรา